ดูหิมะตก จากที่แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ห้าองศาเมื่อสองสามวันก่อน มาวันนี้ เอาสิจ้ะเอาอะไรแน่กับเมืองนี้ หิมะตก ตกซะสวยงามจ้ะ อืม ดูคนออกมาเดิน ศูนย์องศา ไม่หนาวนะ ศูนย์องศา ลมไม่ค่อยอะไรลมไม่มี ที่หิมะยังตกอึมครึมอึมครึมอยู่ พอมาตอนนี้ แดดซะโอ้โหฮันวิล่ามาอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานน่าจะเป็น แสงเหนือน่าจะเป็นนูริส วันนี้ฮันวิล่ามา สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพอกัน Nokeang แล้วจ้าวันนี้ มี catering สามสิบสี่คน บุฟเฟ่สามสิบสี่คน เกือบจะลืมถ่ายแล้วแหละ รวนเนื้อไปหน่อยหนึ่งอ้าวจำได้ว่าต้องถ่าย ก็เลยเตรียมผักเตรียมอะไรมาแล้วแหละ เป็นที่ทำงานเก่าเดี๋ยว สองทุ่มจะเอาไปส่งเขา มาดูเนื้อ เนื้อทั้งคนละสองขีดเลยนะ สองร้อยกรัมเลยนะ ทั้งเนื้อทั้งไก่ก็เอามาหารกันคนละสองกรัมก็คูณไปสามสิบสี่คน เท่าไหร่ อันนี้รวนเสร็จแล้วรวนเสร็จแล้วก็เอามาลงในหม้อหม้อนี้ใหญ่นะเท่าไหร่สิบแปดลิตร นี่ ใหญ่เด็กลงขึ้นไปนั่งได้เลย แล้วก็ รวนไว้ก่อน ลูกค้าก็มาเรื่อยๆพอดีเป็นวันเสาร์อากาศดีมากน้องเล็กเนาะ อากาศดีมากนี่ก็มาประจำนะเนี่ย รถเอ
Ambulance.
อืม รถ ambulance เนี่ยอากาศดีวันนี้ดูน้ำมัน ดีเซลยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบเก้านู่นเบนซินยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า อากาศดี
For
Ja, ja,
energi.
ja, det, det stoffet som gör det är, är vi, det, det är ikke bra. Ja, det.
Da blir det en til nummer fire og ei cola.
Ja.
Så vi er akkurat egentlig det samme som.
Fordi egentlig sukker vi får, vi får fra frukt, ikke det?
Just the same.
Den søte stoff.
To hundre og fire. Kan jeg ligge mat i samme pose?
Ja, ja, ja.
Ja. Spare papir, som plastpose.
Yes, det skal vi gjøre.
Ja. Tusen takk.
Absolutt.
ใช่
Sikkert et kvarter til tjue minutter.
Ja.
ครับ Kylling แค่สามอัน
อืม
ดีนะ ง่ายๆเลย
อะไร
ไม่อันนี้
ได้ไหมเนี่ยหม้อค่อย
อันนี้คือแบบเขาบอกเธอไอ้นั่นน่ะมันมีพวกสารฆ่าแมลงนะ
หม้อมันใหญ่ อืม
ฉันจะไม่กินพวกนี้เด็ดขาดอ๋อ
ใครบอก
เขาบอกถ้าจะให้เด็กกินนะห้ามกินไปเลยที่เป็นน้ำตาลอ่ะ
อืม
เพราะ
มันยังไม่อันตราย
มันไม่อันตรายมันเป็น
ร่างกายเด็กมันยังขับได้อยู่น้ำตาลน่ะ
มันยังวิ่งเล่นเลยน้ำตาลก็หมดแล้ว
อืม รวนเนื้อใส่กับน้ำมันหอย แล้วเราก็จะเติม
คนหนึ่งเขาบอกว่า
เติมน้ำซุปเลย โอ้ในระหว่างที่ catering ก็ ก็ทำกับข้าวที่มีคนสั่งไปด้วย พร้อมๆกัน ในไก่ผัดเม็ดมะม่วง นี่อะไรเออผัดไทยไก่ อันนี้ ข้าวผัดเนื้อ นี่ทำพะแนง เดี๋ยวจะเอามาอธิบายอีกทีว่าทำไมพะแนง เขาจ่ายราคาสองคนสองอย่างแต่ทำไมทำให้เขาสามอย่าง นี่ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง หอมนี่ไม่ใช่หอมเขาเรียกอะไรนะเห็ดลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> เห็ดลอยตุ๊บป่องเห็ดตัวเองหั่นนะ อันเดียวเต็มปาก <laughs> เองเสร็จแล้ว ผักเยอะมากแต่ไก่หั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อย รอบนี้ใหญ่จริง โอเคแหละ ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยไม่อยากออก ไม่อยากออกกล้องแล้วเดี๋ยวนี้
เบื่อแล้ว
เบื่อ
สามแล้วเบื่อ
เบื่อเบื่อตรงไหนเขาเบื่อเราเขาเบื่อเราเขาเบื่อเรา
เบื่อก็
เขาเบื่อเราจะให้จะให้มาเล่าเรื่องผีซะหน่อย
เดี๋ยว สิบสามสิบห้าเดี๋ยว
ลืมแล้วใช่ไหม
สิบเจ็ด
จะให้มาเล่าเรื่องผีซะหน่อย แหม
เก้า
เล่าเรื่องผีนะคราวหลังอ่ะ คนก็อยากชอบฟังเรื่องผีก็มีเยอะเลย
สามเราไม่มีเรื่องอะไร
เอ้าผีที่ไปเจองั้นไงที่พัทยาน่ะ
ผีแม่ไม้ก็เจอ
น่าเล่าอ่ะ น่าเล่า
ผีแม่ไม้บอกผีแม่ไม้ต้องพูดถึงผีแม่ไม้
อืมเอออะอยากเล่าเล่าคราวหลังก็นานแล้วมาเกินแล้วไม่เล่าอ่ะเนาะอันนี้ปอเปี๊ยะ
น้องน้อง
นู่นน้ำจิ้ม ให้ไปสองกล่อง กล่องหกร้อยห้าสิบ สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะจ๊ะ ทำเป็นผักชีโรยหน้า โล
เก้า
โอ้โห
ได้สิบ
สิบก็เต็มแล้ว
อืม
อืม ก็
สิบ
เออ เอาอีกเอาอีกเอาอีกสักสิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเกลี่ยหน่อย
สิบสองได้อยู่เออสิบสองได้อยู่
มันแน่นเกินนะ
เราก็ยังมีลูกค้าอยู่ เป๊ะเกินป้าก็มาเป๊ะเกิน
อันนี้ของใคร ใครจะเอาข้าวกับสลัดด้วย
ของป้าแล้วแหละ อ้าวเหรองั้นก็ไปทำสลัดให้
เป็นเซตใหม่เลยเหรอโอเคได้
อีกนั่นหนึ่งอืมอืมเอาไปเถอะ
ไปแบ่งกันกินเนาะ
อืม โอ้ถุงใหญ่ไป มันทนอยู่นะ แข็งแรงอยู่นะ
ต้องเอาหม้อใหม่มา ไม่พอ
อืม
หม้อนั้น มาขอข้าวหน่อยพี่
อืม
ไม่ต้องเทจะไม่ตักเอาหม้อเดี๋ยวต้องล้างหม้อ
อืม เทเลยเทเลย
เทลงไปเลยเหรอ
อืมเพราะถ้าไม่เทมันจะไม่ฟูนะเล็ก
ไม่ถูกเออเออกำลังคิดอยู่ไง
ต้องเทเลยมันจะฟู ถ้าเทความฟูมันพอเราเกลี่ยๆมันจะฟู
นะ
ถ้าไม่เทนี่ไม่ได้เลยเนื้อมันมันจะแน่นอืม
หม้อ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดสามสอง สามสามสามสี่สาม สามสี่อะเนาะ จะได้เป็นหกสิบแปดใช่ไหม
สามสี่สามสี่สิบแปด
หนึ่ง สองเออเออ สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเอาสิบ สิบนะ ถุงดีแล้วช่วงนี้ไม่มีเด็ก ดีเลย เก้า
โดย ยโรยโรย
อันนี้พะแนง จะทอดเอใส่เม็ดทอดเม็ดมะม่วงเลยนะอ้าวเนื้อน้ำมันหอยยังไม่ได้ปรุง โอ้ยเหม็น
อืม
อ้าวทำไมมันเขียน เขียนยากแท้จะทำวิดีโอไปด้วยนี่ เองเก็บนะเดี๋ยวพี่
จ้ะ ไม่ใช่กลับมาไอ้เล็กหายไปไหนกลับบ้านแล้วพี่
นุ่มเมานุ่มเมาไปแล้ว
มันลง
นุ่มมาไปแล้ว
ไม่มีใครหนีกลับก่อน
นุ่มมาไปแล้ว
อยากไปอยู่หรอกไม่มีใครมาลวงเรา
หนุ่มลวงไปแล้ว หนุ่มจัดการไปแล้วพี่ กระเด็นกระโดนเช็ดเอา
อู้ข้าวพอดีเป๊ะค่ะ ส่ง
ใช่ไหม
อืม
ก็นั่นไงเหลืออีกหม้อหนึ่ง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องการแล้วไม่สุกเดี๋ยวล้างหม้อเทให้พี่พรุ่งนี้เลย
ยังไม่สุกใช่ไหม ยังไม่สุกด้วย อ่า
จบ เรียบร้อย
อืม เป๊ะใช่ไหม
เรียบร้อยเลย
โอ้โหน่ากิน ถาดนี้ใหญ่นะเนี่ย น่ากินน่ากิน โอ้ มันมะกรูดหน่อย
อืม
หอม หอมใส่ใบมะกรูดก็ช่วยไม่ได้แล้วปาปริก้าเขียวมันแพงมากเลย ก็เลยไม่ซื้อปาปาปริก้าเขียวมา มันแพงโลตั้งหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ จากสตูลแทชนะเราก็เอาปาปริก้าแดงนี่แหละ อร่อยเหมือนกันเนาะ
อืม
คิดอะไรมาก
จริงๆคนก็ชอบสีแดงนะ
เอ้า
ใหญ่ก็ชอบสีแดง
ตะหมูน้ำมันหอยมา ไม่เอาปาปริก้าเขียว อีเก็บไม่เอาเกินปาปริก้าจะว่างี้
อืม
อืม
ก็ปาปริก้าเขียวมันจะเปรี้ยวเอาพี่มันเปิดมันเปิดมันหนักมันไอ้ที่เปิดไอ้หนัก ต้องเอาเขียงเขียงไป บางๆอ่ะลองได้ไหม เขียงที่พี่มีไว้บางๆบางๆอ่ะ
อืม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 
นี่เลยได้เลย
อืม อืม ดีนะเขาเอาเวลานี้อ่ะ แต่เอาเวลาไหนพี่ก็ทันพี่ก็ทำได้ เอ้า หยิบได้ไหมเอ่ย ที่เริ่มขนขึ้นรถแล้ว หม้อนั้นยังไม่สุกใช่ไหม แต่พอดีใช่ไหมข้าวอ่ะ
เข้าพอดีเป๊ะ
สามกล่องค่ะแต่เขากินเยอะจริงนะคนที่ไปสนีอ่ะ เพราะว่าที่ให้กลับเยอะด้วยไง
อืมบางทีเหลือเขาก็กลับไปกินต่อเหรอหอบกลับบ้านอย่างเงี้ย
หม้อก็ไม่ล้างมาให้เขานั่งกินจนมันหมดอะเล็ก
โอ้ย อ๋อ
เขายาว เขานั่งยาวอ่ะนั่งแบบนั่งนานอ่ะ นั่งทั้งคืน
นี่หัวรุ่นนี้ไปไว้นี่มั่งมันหนักจนไอ้ข้าวมันหนักทับเปิดหมดเลย เออเดี๋ยววนรุ่นในนู่นเราเข้าถุงใหม่
โอ้ลุงยังไม่เสร็จเลยนะ
ไม่ว่าเดี๋ยวสามอันสามอันหมดเลยใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
โวรุ่นไหมเดี๋ยวโวรุ่นทับข้าวไปดีกว่าข้าวทับข้าวมันปริ้น
ไม่พี่พี่เอาพี่เอาโวดุนทับข้าว
ก็ใช่ไง
อืม
นี่มันถุงเนี้ยที่เอาโวรุ่นมาวางทับข้าวพอข้าวทับข้าวมันปริ้นเลย
เออไม่ไม่ได้
ข้าวมันหนักเนี่ย
อืม
มันหนักมากจนเปิดเลย
อ๋อไม่ไม่ทับไม่ทับ ใส่ต่างหากนั้นอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
ไม่โวรุ่นอันเนี้ยทำแบบนี้ไง
อืม
เอาไปใส่ถุงนู้นไง เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปแล้วเวลาพี่ไป
อืม
พอดีแล้วพี่
โอ้ยสามสิบเล็กสามสิบสี่คนโอ้โห กินกันขี้แตกเลยเนี่ย เยอะ
อืม
สามหม้อ สามกะละมังใหญ่ๆอ่ะ กินจะไม่รู้จะกินยังไง เขาก็นั่งกินไปเรื่อยๆของเขาอ่ะ
ไก่ไอ้นี่พี่ไปใส่อะไรนะไก่นั่นน่ะจะไปใส่อะไร
นะ อะไร
ไก่ไอ้นั่นนะที่หมกทอดเนี่ย
จะใส่นี่ยังไม่ได้ใส่นะจะเอาลงทอดตรงนั้นน่ะให้มันกรอบๆแล้วโบ๊ะโบ๊ะลงอ่ะ
อืม แต่ตรงทอดใช่ไหม
อืมแต่ไม่ทอดหมดนะ
จะได้ใส่แกงให้
ทอดทอดแหละแต่ว่าทอดทีละหน่อย ใส่ตะแกรงเลยงั้นอ่ะ
อืม จะสองลูกแล้วนะจ๊ะ
จ้าไม่เป็นไรที่ทำงานเก่า
เออใช่ไหมคอกันยาวเลย
<laughs> ตอนนู้น เราเขาเข้าใจเราแหละ ไอ้มันจะโบ๊ะบะ โบ๊ะเทะทำปกติ catering อ่ะทุกไม่ว่างานไหนงานนั้นเลย น้ำมันเยอะ รุ่นแรกอ่ะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ปะเปี้ยนอ่ะ หม้อแรกอ่ะ หม้อสองเหลืองอ๋อย
น้ำมันไงเหลืองจะตัวอีกแล้ว ไม่ได้หาผ้านี่ไม่เจอ อยู่นี่เอง
ไม่ได้ไปนะเจ้าค่ะเจ้า
น้ำ ใส่ผักนี่ลงมา
ดีมีลูกค้าแล้ว
มันรู้เป็นใจเลยนะเนี่ย
มันก็วันเสาร์ก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าวันศุกร์เขากินได้นานๆดึกก็ยังกินอยู่แต่วันเสาร์เนี่ย
เดี๋ยวต้องเข้าเมืองใช่ไหม
ขายช่วงเออเข้าเมือง
อ๋อพี่ใส่อย่างนั้นเหรอ
อืม
โอเค
กินกรอบๆไงเล็ก ก็โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะลงพอแล้ว
ไม่เผลอ
อุ้ยเนื้อตั้งสามโลนะเล็กสามโลกว่านะ
เออไก่นี่เอาหมดนี่ทำไมไม่ใส่
โทษนั่นเลย ไหนจะ ไปส่งเขาจะทันหรือเปล่ามัวจะถ่ายวิดีโออันนี้เนื้อน้ำมันหอย เนื้อสามโลนะเนี่ยสามโลกว่าสามโลหกขีด ไม่ได้ให้น้อยเลยนะ
เกลียดเกลียดพื้นที่แล้วนะ
อืมเออเอาแล้วมีอะไรหลังรถนะ
หม้อก็จะใส่สนุกนะ
ฮะ
ทำก็สนุกนะ
ถ้าคิดว่ามัน
ทำแล้วมันเออ
สนุกนะ
เล็กไม่กลัวพวกเล็กรีบเราจะชอบแบบเออทำเนี่ยแบบสนุกนะ
มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นอ่ะ เราผ่านมาได้เราก็เก่ง กลายเป็นว่าเฮ้ยเราเก่งเรา เรารู้ว่าเราต้องใช้เนื้อเท่าไหร่นู่นนี่เท่าไหร่เราเราจะไม่กลัว ถ้าเราไม่เคยทำเราไม่รับทำเราก็จะกลัว
เดี๋ยว
เอามาลงเอามาลง
เดี๋ยว
จะได้เสร็จเสร็จ
ถ้ามีจริงๆก็มีช้อนแล้วตัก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 จบแล้วต้องมาคีบอย่างเงี้ย เสร็จแล้วแต่บอกไว้มันเมื่อยมันคีบมากๆเมื่อยเลย ลืมไปค่ะ เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าเขย่าน่ะปอเปี๊ยะเสร็จแล้ว
อืม
อืมขึ้นเลยปิดหม้อ นี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ลงอีก
หม้อหม้อ
หม้อนึง ฮะ ไก่กรอบๆเนี่ยโบ๊ะลงไป เสร็จแล้ว นั่นเอาไปเทนู่นแล้วเนี่ยไม่ทันละ มันหอย ไหนจะอยากถ่ายวิดีโอ เราทอดปอเปี๊ยะไม่พอ สี่อัน อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเสร็จแล้วเอาไปทั้งหม้อแบบนี้แหละ
เทเอา
อืม
ให้เล็กไปช่วยไหม
เล็กเสนอให้เล็กไปช่วยไหมเผื่อไปเจอผู้บ่าวคนโสดมันต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมงไปมันก็จะได้เร็วใช่ไหมล่ะ
อันนี้
อืม
รีบๆไป
ฉัน เต็มไปหมดฮะ ก็ไม่มีเนี่ยก็อยู่เนื้อน้ำมันหอยพะแนง ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันนี้ปอเปี๊ยะ อันนี้ข้าว เอาฮบไปเดนุก นี่เซเกนุกสบายเชิญที่บงน่ะ นี่เซเกนุกนี่เดี๋ยวพี่ <laughs> ได้เชิญที่บงน่ะ ตัววีเอแค่ฟ้าเด เฟอร์นี่ เนี่ยพอดีพี่มั่วริดกับอุ๊บ
อันนี้ไว้เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เขาอืมเขาแพ้ถั่วไม่ต้องไปใกล้ อืมคนแพ้ถั่วนะ
ก็ได้ว่า
อืมเนี่ย <laughs> มีการเอาเก้าอี้มากางดูสภาพยังไม่ได้เก็บเลยเออ
พี่รู้ไหมว่า เมื่อวานนะ เล็กเดินตั้งแต่เจ็ดโมงหมายถึงเราต้องจัดการลูกนะ
โอ้ยก็แล้วแต่ <laughs>
เย็นทุ่มครึ่ง
เอาเก้าอี้มานั่งนั่งมองลูกค่ะมาถ้าไม่ขายวันนี้ได้ยอดแล้วเหนื่อย
มาขายแล้วมาก็ไล่แล้ว
เหนื่อยเออเหนื่อยจริงๆอ่ะ